ทำไปเรื่อยไม่มีสาระอย่างผมนะใครจะมาสนใจกับสิ่งที่ผมอยากรู้อยากเห็นนะฮะวันนี้ผมจะมาดูสามแบบที่ผมทำไว้นะฮะอันแรกนะครับเป็นบวบนะฮะใส่ในขวดโค้กนะครับตรงปลายของเขามีอะไรโผล่มาด้วยนะครับไม่ทราบเดี๋ยวลองไปดูกันนะฮะอันที่สองเป็นมะเขือยาวในขวดเป๊ปซี่นะครับเคยลงคลิปไปแล้วนะฮะแล้วผมก็ปล่อยให้แก่เลยนะครับมันไม่โตขึ้นแล้วเนาะมันไม่ยืดนะครับขนาดเนื้อตุ๋นกับเนื้อเปื่อยเขายังงงเลยว่าผมทำอะไรไว้ที่สามนะครับเป็นมะเขือยาวเหมือนกันแต่มัดเชือกเอานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะเดี๋ยวเรามาแกะมะเขือยาวก่อนเลยนะครับที่ผมมัดเชือกไว้ตั้งแต่อันเล็กๆนะครับเหมือนเชือกเขาจะคลายตัวออกด้วยนะครับผมมัดไม่แน่นเนาะผลงานเมื่อแกะเชือกมาแล้วนะครับผมถือว่าโอเคเลยนะฮะคืออันนี้ผมแค่พันไว้เฉยๆนะครับถ้าเราพันแบบมีลวดลายอะไรเงี้ยผมว่าสร้างมูลค่าเพิ่มได้เลยเนาะมะเขือยาวง่ายๆเองเดี๋ยวเราจะลองมาผ่าดูนะครับว่าเราพันเชือกไว้ข้างในจะเป็นอะไรไหมนะครับเมื่อเราลองผ่าออกมาดูนะครับมันก็เป็นปกติเลยครับแบบเหมือนทานได้ปกติเลยเนาะไม่เน่าไม่เสียอะไรเลยนะครับแค่สร้างลวดลายเพิ่มแค่นั้นเองนะฮะก็ถือว่าโอเคครับผ่านดีนะครับผมว่าผมชอบมะเขือยาวเนาะมันมันสวยดีนะครับเป็นป้อมๆเป็นลายแปลกๆถ้าเราพันสวยๆงามๆเป็นลายตารางเป็นอะไรเงี้ยก็น่าจะสร้างมูลค่าเพิ่มได้นะมาต่อกันที่มะเขือยาวในขวดเป๊ปซี่กันบ้างนะครับที่ผมปล่อยให้แก่เลยนะก็ค่อนข้างจะใช้เวลาแกะนานพอสมควรนะครับเพราะว่ามันแข็งเนาะแล้วก็คัตเตอร์กลัวบาดมือด้วยแล้วก็ช่วงคอขวดนะครับมันเอาออกลำบากเนาะก็เลยต้องใช้ครีมตัดออกนะครับไม่งั้นมันออกยากเนาะมะเขือยาวในขวดเป๊ปซี่นะครับถ้ามันยืดเต็มขวดน่าจะสวยนะฮะแต่นี่เข้ามาแค่ครึ่งขวดแล้วก็
อันนี้ ไว้เนาะ นะครับ นะฮะ นะครับ
stun ไปเลยนะครับแล้วก็หยุดนิ่งไปเลยเนาะเมื่อเราผ่าออกมานะครับข้างในก็ปกตินะครับสามารถทานได้เหมือนกันเนาะแต่แค่มันแก่แล้วนะต่อมาอันสุดท้ายนะครับบวบในขวดโค้กนะครับอันนี้เหมือนจะขึ้นมาเต็มขวดเลยนะครับแต่มันพลาดอยู่นิดเดียวคือมันมันไม่เต็มตรงช่วงคอขวดหน่อยนะถ้าเต็มจะสวยเลยนะเดี๋ยวเราลองมาดูนะครับว่ามันจะขึ้นลายไหมนะครับเดี๋ยวเราลองมาแกะดูกันโค้กก็หนาพอสมควรนะครับเหมือนขวดเป๊ปซี่เลยนะก็ใช้ครีมตัดปาดขวดก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเอาคัตเตอร์ไล่กรีดออกมาด้านข้างสองข้างนะก็ค่อนข้างจะออกยากนิดหนึ่งนะครับจริงๆผมพยายามจะแกะแบบว่าไม่ให้ไม่มีรอยคัตเตอร์เข้าไปถึงเนื้อในมันเนาะแต่ก็ทำไม่ได้เมื่อเราแกะออกมาแล้วครับก็ถือว่าสวยเหมือนกันนะถ้ามันเต็มขวดผมว่าสวยเลยแหละมีลายขึ้นมาด้วยนะครับนี่ถ้าผมปล่อยไว้อีกสัก
นะครับ ครับ ครับ ขวดฮะ นะครับ แล้ว นะฮะ ครับ คือ
สี่ห้า วันหรืออาทิตย์หนึ่งนะผมว่าน่าจะมีขึ้นลายให้ชัดเจนยิ่งกว่านี้นะฮะแต่นี่ก็ถือว่าสวยดีครับผมถ้ามันขึ้นมาเต็มๆเนาะเป็นรูปขวดโค้กเลยนะฮะสวยดีครับมีเหลี่ยมมีมุมได้เห็นอย่างชัดเจนเนาะแต่เสียอย่างเดียวคือมันไม่เต็มอดใจรออีกนิดหน่อยก็อาจจะเต็มก็ได้นะครับไม่ทราบเหมือนกันแต่ก็ถือว่าค่อนข้างโอเคครับผมผ่านนี้ก็ถือว่าบวบสวยไปอีกแบบหนึ่งนะฮะเมื่อเราผ่ามาก็บวบก็เป็นปกติครับทานได้เหมือนเดิมเนาะไปผัดไปอะไรก็หวานไปนะฮะได้เหมือนเดิมไม่เน่าไม่เสียนะครับก็โดยประมาณนี้นะครับกับการทำไปเรื่อยไม่มีสาระของผมนะครับเพื่อนๆชอบแบบไหนกันคอมเมนต์มาได้นะครับ
ถ้า